Genshin Impact นะครับ เกม Genshin Impact นี่เป็นเกมหนึ่งที่ผมเติมเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะครับ บอกเลย ก็ผมมีอายากะ C6 แล้วก็มิสปีเตอร์ขัด2นะ แล้วก็มีไรเดน แล้วก็นาฮิดะ โอ้ย หลายตัวแต่ว่าจะไม่พูดนะ แต่ว่าผมจะมาจัดอันดับตัวละครนะครับ ที่เก่งที่สุดในเกมครับณ meta ตอนปัจจุบันนี้นะครับ ผมชอบเกม Genshin มากๆนะครับ บอกให้รู้เลย <laughs> ผมเล่นทุกวันนะ ก็ผมจะจัดแบบไม่อวยนะครับ ก็มาเริ่มกันแล้วนะครับ อันดับที่1นะครับไรเดนนะครับ S บวก ถ้าท่านผู้ชมเล่นเกมท่านผู้ชมก็จะรู้นะครับว่าไรเดนนี่เก่งมากๆเลยนะครับ ผมจัดแบบไม่ได้อวยนะ แต่ว่าเล่นตามความสามารถจริงๆของเขานะครับ อ้าวตัวต่อไปนะครับนาฮิดะผมเพิ่งพูดไปแต่ว่ามันเก่งจริงๆนะครับ combo กันได้เลยนะครับ แต่ท่านผู้ชมมี tier list บนๆนี่ผมว่าเล่นได้ระยะยาวเลยนะครับ ถ้ามี B หรือ C นี่ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ A ขึ้นไปนี่ใช้งานได้นะครับ B ลงมาจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอวยก็เล่นได้นะครับ ผมก็เล่นอยู่นะปัจจุบันยังเล่นแบบ ถล่มทลายนะครับแต่ว่าเติมยับยับอะครับ ชอบตัวไหนก็จัดนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากบริหารทรัพยากรให้มันเหมาะสมท่านผู้ชมดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ คาซึฮะนะครับ ก็เป็น support ที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมีซาระหนึ่งตัวนะครับ ที่ใกล้จะ buff ไรเดนได้แล้วนะครับ ซาระจะเก่งก็ต่อเมื่อ C6 นะครับ ตอนนี้ C3 โอ้ ไรเดนผมต้องดองนานๆเลยนะครับ กว่าจะมี hyper ไรเดนนะครับ อันดับต่อมาจูล่งนะครับ ยังเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆอย่างหนึ่งตัวนะครับ เป็นแท้งที่เพิ่มโล่ตาม max HP สูงสุดนะครับ ในวันนี้ผมค่อนข้างมีเยอะนะ ว่ามันเก่งจริงๆนะครับ ผมเลยจัดให้ tier นี้นะครับ เอาละครับตัวต่อมาครับเยื่อหลาน ในตอนเยื่อหลานมานี่ผมค่อนข้าง anti เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีก็จัดได้นะครับ โกงจริงๆ เยื่อหลาน เป็นตัวที่ combo กับหู้เต่าได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ชาย อันดับ A นะครับ ตัวนี้ตอนเปิดเกมมามีตัวแรกเลยนะครับ ที่ทำ damage ถึงล้าน แต่ณปัจจุบัน patch ณปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่ามีตัวอย่างฟูรุนะมาแล้วก็ ตก tier ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับฟูรินานะครับ เทพน้ำของเราเอง โอ้ย อัปเดตมาให้ผมสุ่มมาแล้วนะครับ C5 โอ้โห ทุ่มเงินกับตัวนี้เยอะมากเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่ดีอีกตัวนะครับ เหมือนเขาจะไม่ใช่เทพจริงๆนะ แต่ว่า สายาเขาก็ได้เป็นเทพน้ำนะครับ ถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องก็จะรู้ว่าเขาไม่ใช่เทพน้ำ ตัวต่อมานะครับ ชิงชิวนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่4ดาวที่ผมทำ ให้มัน6ดาวC6 ไม่ใช่6ดาวนะ C6 เป็นตัวแรกนะครับ ดีจริงๆตัวนี้ อันดับต่อมานะครับ เซียงหลิง เซียงหลิงก็เป็นทีม National อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ดีมากๆ combo กับชายก็ได้ combo กับไรเดนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคาซึฮะNational ก็ได้นะครับ อันดับต่อมานะครับ เยมิโกะให้เป็น tier S แล้วกัน ต้อง อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่จริงยาเอะผมก็สุ่มนะครับ ผมมีอาวุธประจำตัวของเขาเพิ่มอัตรา เพิ่มความเสียหายคีนะครับ แต่เท่าที่เล่นดูมันวน skill นานเกินไปนะครับไต่อบิดเลย ไม่ค่อยควบคุมเท่าไหร่ นักผจญภัยนะครับ tier B เบนเน็ตนะครับ ยังเป็น god เหมือนเดิมนะครับ ทีม National ก็จะผ่านไป หลาย meta เท่าไหร่ ก็ยังเป็นตัวที่ติด meta เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะอัพ patch ไปเยอะขนาดไหนก็ยังเป็นตัว meta อยู่ดีนะครับ National 2ตัว เอ้ย3ตัวพวกนี้ แต่ชิงซิวข้อดีคือมันสามารถ combo กับเยื่อหลานได้นะครับ อันดับต่อมานะครับ เทพลมของเรานะครับ ใน gameplay เทพลมผมว่าเป็น คาซึฮะมากกว่า ตัวนี้นะครับ เหมือนใน gameplay เขาจะไม่เก่งเท่าคาซึฮะนะครับ แต่ในเนื้อเรื่องเขาเป็นเทพครับ อย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นเทพลมครับ ลืมไม่ได้เลยนะ อันดับต่อมานะครับเปโตนะครับ อุ้ย อ้อเก่งสูสีกันเลยนะครับเปโตเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เคาน์เตอร์ ได้ดีอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ผมปั้นมาทุกตัวนั้นในเกมนี้ผมค่อนข้างปั้นเกือบหมดทุกตัวละ เป็นเลเวล 90 ไป test ดู ก็ไม่ค่อย ว้าวขนาดนั้นนะครับ อันดับต่อมานะครับ ฮู่เต๋า ฮู่เต๋านี่ตอนที่ไม่อัพเยอะหลาดมาเขาเล่นกับซิงซิวนี่ combo กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่อัพเยอะหลาดมาเขาสองตัวนี้เล่นกับฮู่เต๋าเล่นได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าสองตัวนี้เล่นกับ ตัวไหนก็ได้ที่เป็นธาตุน้ำธาตุ ตัวนี้จะเล่นกับธาตุไฟธาตุสายฟ้าได้นะครับสองตัวนี้ combo ได้ดีจริงๆนะครับ อันดับต่อมานะครับ เนโร ก็ทีมมะเฟืองนะครับ แรงแบบแรงจัดๆโอ้โหบุมบามบุมบาม โกงเกิน อันดับต่อมานะครับ อิโตะเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับ เรื่องความอวยผมให้ S เก่งกว่าไรเดนเลยนะครับ ถ้าเรื่องอวย แต่เรื่องความสามารถนะครับ เสียใจนะครับ ถ้าเขา C6 เป็นตัวหนึ่งที่เก่งเก่งจริงๆ ถ้า C6 เล่นกับทีมหิน ถ้า C6 อาวุธ 5 อันดับนี้เลยนะครับ เก่งกว่าไรเดนด้วย เฮ้ย สุสีเออแต่ถ้าไม่มี C2 เหมือนผมมีอาวุธ ขัดปกติ ประมาณ tier A นะครับ ดีไม่ดีเท่าๆชายนี่แหละ ซาระเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับ ผมจะให้ S บวกก็ต่อเมื่อเขา C6 นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มี C6 อยู่ tier B นั่นแหละ ถ้าไม่มี C6 อยู่ tier B อายากะ เมื่อก่อน เป็นตัวที่ OP มากๆนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้อยู่ tier S นะครับ ตกลงมาแล้วนะครับอายากะ ผมมี C3 นะครับมิสปีเตอร์ใช่ไหมอาวุธของเขาขัด 2 เป็นตัวที่ผมทุ่มทรัพยากรเหมือนไรเดนเลยนะครับ แต่ณปัจจุบันมันตกมานะครับ damage มันเบามากณปัจจุบันนะ อันดับต่อมาเซียวนะครับ เซียวกับอิโตะผมเปิดได้พร้อมกัน แต่ว่าเซียวตอนนี้ rotation มันจะดีกว่าอิโตะนะ ถ้าอิโตะมัน C6 เซียวจะเทียบไม่ติด แต่ถ้ามี C0 นะ เซียวจะดีกว่า แต่เรื่องที่ผมชอบผมจะให้มันเก่งกว่าเซียวนะครับ ตัวต่อมานะครับโกโล ก็ท่านผู้ชมมี C6 ก็จะรู้เลยว่าครับ ว่าเขามีฮิวด้วยนะครับ เพิ่ม damage ให้ธาตุหินอย่างเช่นอิโตะนะครับอาบิโดเก่งๆเท่าอิโตะเลยนะ ตัวต่อมานะครับ หนิงกวง tier B เลย <laughs> ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ เท่าที่เล่นดู อัพตันทุกอย่าง ยกเว้นพรสวรรค์ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เสนอนะครับ เป็นตัว buff ให้อายากะที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ จริงๆก็อยู่แถวๆตัวต่อมาน้องครี เมื่อก่อนเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ patch ในปัจจุบันมันมีตัว damage ที่แรงกว่าน้องเยอะมากๆนะครับ พี่ของอายากะ ซูโคส เมื่อก่อนเป็นตัวที่ดีนะครับอยู่กับทีม National เก่งๆประมาณนี้แต่ patch ณปัจจุบัน มี คาซึฮะและมีเทพลมนะครับ ก็จะตกมาอยู่ประมาณนี้เลย ดีลุก C แล้วก็วันนี้ C เดี๋ยวตัดพวกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ออกก่อนแต่ดีลุกนี่ผมอวยมากนะครับเมื่อเปิดเกมหรือปัจจุบันผมก็ยังอยากได้ C6 อยู่นะครับผมชอบนะที่แต่ให้ C6 เพราะว่าความสามารถมันอยู่ตรงนี้จริงๆนะ อย่าดราม่าเลยผมจัดตามความสามารถจริงๆเพราะว่าผมก็เล่นเกมนี้เหมือนกันและก็ชอบเกมนี้เหมือนกันนะครับ ตัว collab C เพราะว่าอัพพรสวัสดิ์ไม่ได้ ใช่ไหมอัพกลุ่มดาวไม่ได้ ก็เลยอยู่ C นะครับ ตัวต่อมานะครับ ที่ไม่จำเป็นอีกหนึ่งตัว โทมะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมปั้นมาคิดว่าโล่มันจะ ดีแต่สุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ตัวต่อมานะครับที่ไม่จำเป็นก็คือชีชี ยูเลอร์ เป็นตัวที่ผมหลุด rate ได้บ่อยมากจะมารักผมอะไร ทุก patch มาทุก patch หลุด rate โอ้โห แต่ที่จริง ถ้าท่านผู้ชมมีโนเบลก็ สามารถเล่นได้แทนอิโตะนะครับไม่มีอิโตะ combo ได้อยู่แต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมจะสุ่มหาผมว่า C เลยครับไม่มีประโยชน์ เอมเบอร์ C นะครับไม่มีประโยชน์เดี๋ยวผมจะตัดพวกไม่มีประโยชน์ออกก่อน ตัวนี้ดีอยู่นะครับเอาไปเพิ่ม โอกาส drop ของ แต่พวกนี้แนะนำให้ปั้นดีกว่านะครับมีดีได้อยู่แต่อย่าปั้นเลยหนิงกวงก็ให้อยู่ประมาณนี้ คืออยู่ประมาณนี้น่าจะมี ทเวลเลอร์ธาตุลมแล้วก็ธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ประมาณนี้ทเวลเลอร์อยู่บนนี้ หมดละ ตัวต่อมานะครับบาบาร่า ถ้ามี C6 ก็ เป็นตัวที่ซุบชีวิตเพื่อนได้ดีอยู่ เพิ่มสามารถจับ สมุดที่เพิ่มพลังโจมตีเพื่อนได้ อยู่ A ได้ ถ้า C6 แต่ ถ้ามี C1 ถึง C5 ก็อยู่ tier B ชิโนบุ โอ้โหดีว่ะ ตัวนี้ เล่นกับทีมธาตุไม้ได้นะครับ ทำแทนไเดนแทน น้องยาเอได้นะครับ ดีไอเคยะ ดีอยู่มีประโยชน์ ตัวนี้เป็นตัว buff ทีม Hyper ไรเดน ใช่ไหมเออ น่าจะใช่แหละ ลืมละ แต่ก็ดีนะ ตัวนี้ผมตามหาอยู่ ไม่หลุด rate มาสักดี หรือจะเป็น combo กับอายากะนะทำให้ เป็นทีม ที่เล่นน้ำแข็ง2น้ำ1ลม1แรง ตัวต่อมานะครับ เฮ้ยสู <laughs> เฮโซนะครับ เป็น damage DPS ที่ดีกว่าทาเวลเลอร์นิดนึง จีน ผู้พันจีน ดีนะท่านผู้ชมหลุด rate มาดีอยู่นะ จีนอะ ถ้าท่านผู้ชมหลุด rate มา C6 เหมือนผมนี่ดีอยู่นะ แต่ผมอัพแค่ C5 นะ จับฟาโวเนียส เล่นอบิสได้อยู่นะ ตัวต่อมานะครับ ชายุนะครับ ถ้าท่านผู้ชม มีเทพ มันสำรวจโลก มันเอามาเล่นสำรวจโลกนะครับ ถ้ามีชายุอยู่แล้ว ก็ ดีอยู่ แต่เทพน้ำ เดินอยู่น้ำได้ วิ่งอยู่บนน้ำได้ ก็ ตกเลย ไม่จำเป็น แคนเดส แคนเดส ดีอยู่ ช็อกโกแลต เหมือนเป็นตัวแจกในกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ แต่ ธาตุน้ำแข็ง มันอัปเดตมายัง ไม่แรงเท่าดีกว่านะครับ มีแค่อายากะ หรือว่ามันจะรอเทพน้ำแข็ง patch สุดท้ายมา ถึงจะเก่งนะ คีย์ต้อง ลดหน่อย คาเวนนะครับ ความหล่อเท่ให้ S บวก ความสามารถ B ชงยุน B เอาไปเล่นกับ National ได้อยู่นะ แต่ก็อยู่ B ความสามารถอยู่ B ตัวบัฟ ลูกไรเดน <laughs> ผมมี C6 แล้วนะครับ ไม่ได้อวยนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เพิ่มให้เราตีเร็วขึ้นนะครับ หยุนจินนะครับ หมอไปสูของเราอยู่ S เลยนะครับ มีก็เล่นได้นะ ดีอยู่ อัลบิโดนะครับ อยู่ใกล้อิโตะเลย ถ้ามีอัลบิโด อิโตะจะขึ้นมาตรงนี้ แต่ไม่มีอัลบิโด อัลบิโดก็ประมาณนี้ ไทนาริ เป็นตัวที่ดีตัวนะครับ ซับยิง 3 ครั้ง ฟิต เก่งกว่าเปโตนะ ถ้าเล่นดีๆ skill E เขาอะ อัพแค่ E ก็เก่งแล้ว อ้าว ลูกไรเดน วอนเดอร์เลอร์นะครับ S ก็ combo กับยุนจินได้นะครับ ถ้ามีตัวนี้ยุนจินก็จะอัพ tier มาเป็น tier S เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มียุนจิน ตัวนี้ก็ตกเหมือนกันนะครับ ไลนี่นะครับ tier S ซาร่า tier A เลยนะ เป็นตัวที่ดีหนึ่งตัวนะครับ ถ้ามีก็ปั้นได้นะครับ ulti แล้วแรงจริงๆ อันนี้คมอวยผมให้ S บวก damage ขาวแรงจริงๆ แต่ความสามารถจริงๆเขาอยู่ประมาณ A ถึง S ไม่ค่อยแรงนะ patch ปัจจุบัน เพราะว่าคุณต้องไปหา artifact ให้มันอัตราคิ100ใช่ไหมครับ เท่าที่จำได้ อย่างเฟยนี่ไม่ค่อยเก่งนะ ผมปั้นเหมือนกันนะ C C 4โรซาเลียนะครับ combo กับไอกะได้เหมือนกันนะครับโรซาเลีย แต่ถ้าความสามารถมันจริงๆ มันจะอยู่ประมาณ tier B นะครับ มิกะ tier B น้องเหยาๆก็ tier B เฮ้ย tier B แต่ถ้าความน่ารักผมให้ S S บวกหรือก็ <laughs> ให้ B แล้วกัน ความสามารถนะ เน้นความสามารถไซโนให้ A ไปเลย ดีมากๆ ตอนมาตู้แรกผมสุ่มให้มันได้แต่หลุด rate ได้ดีลุกดีลุกออทัมเก่งเท่ากันเลยออทัมกับไซโนอันดับความหล่อ3ตัวนี้ให้ก๊อต <laughs> ฟูรินะ ผมเอามา buff เซียวนะ หรือว่าจะมาวันเดอร์เลอร์ก็ได้นะ เฮ้ยวันเดอร์เลอร์ยังไงเฮ้ยวันเดอร์เลอร์ตัวนี้ปั้น ดิโอนา มีตัวที่โล่หนากว่ามาค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ น่าจะเป็นอันดับหนึ่ง สวิลลัส tier B วอลิเทสเล่ damage เขาแรงนะ ผมไม่ได้สุ่ม แต่ว่า damage แรงจริง นิเวีย โอ้เก่งนะตัวนี้ เนเวเลต S บวก เนเวเลตเป็นตัว damage DPS อีกหนึ่งตัวที่ ดี บอกเลยว่าดีจริงๆ ที่มีตัวนี้อยู่ โคโคมิ อันดับท้ายๆแล้วนะโคโคมิแต่ว่าเป็นตัวที่ tier สูงมาก การอยู่ปกติผมจะให้ tier S นะครับ เก่งๆเท่าอายากะ แต่ณปัจจุบัน อันดับท้ายๆของ S หรือว่า เก่งกว่า รูปหล่อ ชาย ไลล่า โล่หนากว่าดิโอน่านะ แต่ถ้า tier จริงๆ ความสามารถจริงๆ ก็อยู่สูสีกันอะ ลีเน็ต ให้ C นะ คีลาล่า support ตรงนี้ โยอิมิยะนะครับ เป็นตัว ตีธรรมดาที่แรงหนึ่งตัวนะครับ combo กับจุนจินได้นะครับ คอนเล่นะครับ ก็เหมือนจะเอามาเป็น support แหละ มันแจกทุกตัวนะครับ ทุก ID ที่เข้ามา เมืองของ ธาตุไม้ เดย่า เก่งเท่าๆดีลุกนะ เฟอร์มิเนต จบเพียงเท่านี้ครับในการจัด tier list เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้มันในเกมก่อน เอาละครับก็ จัดลำดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ tier ในเกมนี้ผมจัดมาไม่ได้จัดมามั่วๆนะครับ ผมก็ชอบเกมนี้และก็เล่นเกมนี้จริง ๆ นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ผมก็คิดว่าน่าจะชอบเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็ ฝากไป ดูแล้วก็ปรับใช้ได้นะครับ มี tier บนๆนี่ผมว่าจัดได้ ระยะยาวเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝาก ช่องนี้ <laughs> ไว้อีกหนึ่งช่องด้วยนะครับ เกม Genshin นี่ผมชอบมากๆครับ ตั้งแต่ตอนมันเปิดตัวมา ก็ไม่ได้เล่น <laughs> แต่ว่าหลังจากมันอัพมาได้1 ปีนะ ผมก็เล่นไปจน โลก60 AR Max ตอนนี้นะปัจจุบัน ไปแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ